สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาตามหาคุมะนะครับตัวละครใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมอัดไว้ตั้งแต่วันแรกที่กิจกรรมเกมเข้าเลยเนาะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงคลิปวันไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดทั้งหมดหกร้อยครั้งครับเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรมาผมจะเปิดหกร้อยนะครับเพื่อที่จะเล่นกิจกรรมเอาของได้ทั้งของตีบอสของอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็จะได้กลับมาอย่างเยอะนั่นเองส่วนได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ประเด็นหลักก็คือหาโรบินไปในตัวด้วยก็ได้นะครับทุกคนนี่หรือใครอยากเล่นโดฟาก็ต้องสีเขียวอย่างนี้เนาะเอาซาโบไปตีบอสก็รูป เอส นะครับผมส่วนรูปที่เป็นหัวใจตอนนี้ตัวล่าสุดมันจะเป็นคาริน่าหรือมีแครอทอยู่ในนั้นที่พอจะปั้นไว้ตีบอสได้เฮ้ยมาแล้วหนึ่งครับอันนี้เฮ้ยมาเร็วอยู่นี่ว่าก็โอเค ถือว่าไม่ยากนะครับทุกคน หนึ่งตัวแล้วอะครับ ก็ตอนนั้นคาริน่าผมได้เท่าไหร่วะคาริน่าผมได้ประมาณห้าตัวหรือหกตัวนี่แหละก็ประมาณนั้นเนาะรอบนี้คูมาสักหกตัวอีกก็จะดีใจมากๆเลยครับผมแต่ว่าเราได้หนึ่งเฮ้ยโรบินอีกหนึ่งก็ตอนนี้โรบินมันหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับก็เปรียบเสมือนผมได้มาแล้วสองตัวนะครับผมเฮ้ยก็ดีอยู่นะก็ไม่เลวอะครับสำหรับหนึ่งร้อยครั้งแรกแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาแค่นี้หรือเปล่านะครับผมส่วนใครที่แบบตอนนี้เหมือนจะมีแบบ กิจกรรมมันมันเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็ผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อเร็วๆนี้แหละสำหรับรายละเอียดกิจกรรมนะครับผมใครที่ติดตรงไหนหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมครับที่ใต้คลิปหรือบางครั้งผมอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์นะครับผมก็รบกวนพิมพ์มาใหม่หรือไปสอบถามโดยตรงได้ที่เพจโดยตรงเลยนะครับผมวันนั้นก็ผมก็จะตอบเร็วกว่าเพราะว่าในตัวของ YouTube บางครั้งอ่ะถ้าตอบกลับผมอีกทีนึงอ่ะมันจะไม่ขึ้นมาแจ้งเตือนล่าสุดนะครับผมแต่ว่าถ้าในไอเพจ Facebook กันก็ผมก็จะเห็นเฮ้ยมาอีกหนึ่งแล้วครับผมตอนนี้เราได้สองแล้วเนาะโอเค ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับผมตอนแรกเรามีถังอยู่ประมาณแปดร้อยหมดไปสองร้อยถังได้สองตัวก็เหมือนเดิมครับทุกคนขอเฉลี่ยหนึ่งร้อยถังต่อหนึ่งตัวครับจะดีมากๆเลยเอาหน่อยเอาหน่อยโลกขอโรบินอีกสองครั้งเพราะว่าหนึ่งแถมหนึ่งมันได้ทั้งหมดสามตัวนะครับก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็แบบมีแบบมาให้เราหนึ่งตัวก็ดีใจแล้วแหละคุมะก็ได้มาแล้วสองครับก็ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะปกติตัวใหม่มันจะออกยากไงแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าสำหรับเพื่อนๆทุกคนหรือผู้ชมในช่องได้มากันทั้งหมดกี่ตัวครับสำหรับการสุ่มนี้บางคนก็อาจจะออกง่ายบางคนออกยากหกร้อยถังไม่ได้ก็ถามว่ามีไหมผมคิดว่าน่าจะมีนะสำหรับใครที่หกร้อยถังไม่ได้เลยก็คาดว่าน่าจะมีนะทุกคนหรือบางคนก็อาจจะเฮ้ยหนึ่งร้อยถังเองผมได้มาสามตัวแล้วครับอย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับผมบางคนสุ่มสิบครั้งที่ออกสองตัวพร้อมกันก็ยังมีเลย บางคนสุ่มเป็นหกร้อยไม่ได้สักตัวก็มีเหมือนกันครับผม ดวงใครดวงมันครับแต่ก็เอาดูแบบเลทๆรวมๆแล้วกันว่าหกร้อยถังนี้ผมจะได้เท่าไหร่ภาวนาสักหกตัวครับทุกคนเพราะว่าหกการันตีอีกสี่เป็นสิบไงก็จะได้ชัวร์ๆหน่อยแต่เพิ่งมาสองไงครับ แม่หวังไปหกเพิ่งจะได้สองตัวครับผมมันไม่ใช่แล้วอันนี้ค่อนข้างที่จะหมดประมาณสามร้อยถังแล้วนะครับ เอาวะจินเบโมเรียนี้ก็มาบ่อยเกินให้เพิ่งจะพูดไม่ขาดคำครับ ไอ้ได้เอเดคู่เลยนี่หว่ารอบนี้ ยังไงดีครับคุมะเราเพิ่งจะได้สองเองนะขอเพิ่มมาหน่อย คุมะมันไปไหนอยู่ตอนนี้คุมะหนีเที่ยวหรือยังไงครับผมก็ภาวนาว่ามันจะมาอีกนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ไปนี่ไงโรบินเอสครับผมไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะ ยังไปต่อรัวๆครับเหมือนเดิมครับช่วงนี้ผมจะสุ่มแบบรัวๆคือหกร้อยรวดเดียวจบเลยนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลารอนั่นเฮ้ยตัวที่สามครับผมจะได้ไม่ต้องเสียแบบเสียเวลารอนั่นรอนี่อะไรครับผมแต่ว่ามันไม่น่าจะมีสูตรนะเกมเนี้ยเพราะว่าลองมาทุกรูปแบบแล้วครับผมออกเหมือนเดิมแล้วแต่ดวงทางเกมเฮ้ย ทุกคนสี่แล้วว่ะแม่งแบบ ช่วงนี้ออกติดกันเลยครับสองตัวเมื่อกี้เอ้ย มีโอกาสลุ้นได้หกตัวอยู่นะเพราะว่าผมได้มาแล้วสี่ครับแล้วเหลือตั้งอีกสองร้อยครั้งเลยสองร้อยครั้งสองตัวต้องมาแหละ เพิ่งจะสี่เองเพิ่งจะสี่เพิ่งจะสี่มันต้องมาแหละผมว่ามันต้องมาแหละทุกคน เฮ้ย มันจะไปไหนรอด ปั๊บไม่ออกครับ ออกไหมยังไม่ออกครับทุกคนโอ้โหอย่าบอกนะว่ายากเฮ้ยโรบินอยู่โรบินอยู่ครับเอาวะโรบินสองแถมสองครับโอ้โหคูมาสี่โรบินสองก็โอเคอยู่นะ ผมว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับผมโรบินก็เยอะอยู่ ต้องมาต้องมาจังหวะนี้โหจินเบนี้แบบเยอะมากเยอะเกินกับโมเรียอีกแล้วครับผมอะไรครับเนี่ยทำไมมาคู่กันบ่อยจัดขอคุมะอีกหน่อยตอนนี้คุมะเพิ่งจะสี่เอง อีกร้อยถังเองเฮ้ยห้าแล้ว เอาวะมันได้เรื่องอยู่นะอีกหนึ่งร้อยถังครับขอคุมะอีกหนึ่งตัวโหถ้าเราได้หกการันตีสี่เป็นสิบบวกเดินเรือสิบเอ็ดบวกกับภารกิจแล้วก็แลกในร้านค้าโหมีแวว สิบห้าดาวแน่นอนครับ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่ามันจะให้เราอีกหรือเปล่า ก็ต้องหนึ่งร้อยถังเลยนะ อีกตั้งหนึ่งร้อยเลยนะผมว่ามันต้องมาสิ ยังไงดีครับ ยังไงดีขอหน่อยขอคุมะอีกสักตัวหน่อย มันต้องมาแหละ ไปช้าๆพร้อมกันดิอือหือ เอส เอส ไม่โผล่ครับรอบหน้านี่แหละ เอส เอส ต้องโผล่แล้วนี่ไงอดซอฟครับผมผิดคาดไปนิดนึงมันไม่ใช่คุมะครับทุกคน ไปกันต่อครับเรายังเหลือครับเรายังเหลือถังอยู่โรบินก็ดีครับโรบินหรือคุมะตอนเนี้ยมีแบบ อีกตัวหนึ่งก็ดีนะโรบินเพราะว่าเราจะได้หนึ่งแถมหนึ่งครับผมถ้าเป็นคุมะล่ะยิ่งดีไปใหญ่เพราะว่าอยากได้สิบห้าดาวครับผมเก่งไม่เก่งไม่รู้รู้แค่ต้องมีสิบห้าดาวอะครับไปเลยสโมเกอร์ไม่เอาครับ เฮ้ยลูฟี่โหเฮ้ยตกใจก็ถึงว่ามันจะมีได้ไงนึกนึกว่าลูฟี่สเน็กแมนนะทุกคนที่ไหนได้มันเป็นลูฟี่เกียร์สี่ปกตินั่นเองก็โอเคสเน็กแมนยังไม่เข้านะครับน่าจะรออีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละ ตาเหี่ยวหนวดขาวจะมาแล้วนะทุกคนใครที่รออยู่ก็ คาดว่าน่าจะได้แบบหวดกันมันๆเร็วๆนี้นะครับผมส่วนตัวผมมองว่าตัวละครไอ้พวกเนี้ยมันน่าจะเอาแพ็คคู่ไปเลยเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ไง ช้าเกินที่จะอัปเดตตัวละครให้เราครบหรือยังเอ่ยคุมมาไปไหนอีกหนึ่งตัววันแน่ เอาวะอีกยี่สิบครั้งครับทุกคน อีกยี่สิบสุ่มสิบ สองครั้งไป ครั้งที่หนึ่งครับ เงียบกริบครับผมห้าดาวไม่พอครั้งสุดท้ายเรามาดูพร้อมกันครับหวังว่าคุมะโรบินคุมะโรบินอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วแพ็คคู่ไปเลย แพ็คคู่ไปดีเรียบร้อยเซนโทมารุทั้งเกมหืม จบข่าวครับทุกคนก็ไปรับของรางวัลหน่อยผมจะรับทั้งหมดเลยนะก็มาดูว่าผมจะได้รวมทั้งหมดนี่โรบินเราได้มาหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยแรกมันเข้าในตัวเราไปแล้วเนาะก็สอง สองแถมสองครับทุกคน นี่ทาฟาก้ารอสี่คุมะอีกสี่ครับ บวกกับเราสุ่มได้ห้าเป็นเก้าครับผมเฮ้ย โหได้เก้าเลยนะนี่ที่เดินเรือด้วยครับผมโหมากมายเยอะแยะอันนี้ก็คือสาเหตุที่ผมแบบสุ่มหกร้อยครั้งนะครับผมเพราะว่ามันได้ของรางวัลกลับมาเยอะพอประมาณอยู่ ไหนล่ะไหนล่ะคุมะคุมะคุมะ คุมะอยู่ไหนนี่เก้าตัวครับทุกคน ได้มาทั้งหมดเก้าตัวก็คือสุ่มได้ห้าการันตีอีกสี่นะครับผมก็อันนี้ก็ผมคาดว่ายี่สิบตัวนะสิบห้าดาวผมคาดว่าน่าจะหาได้ง่ายๆอยู่นะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งแหละเรามีจากภารกิจได้สามตัวแล้วก็สามารถแลกได้เดินเรือก็ได้อีกนะครับทุกคนก็แบบโหช่องทางที่จะได้รับมันหลายทางอยู่นะหวังว่าตัวละครอย่างไตเหี่ยวมีฮอกหนวดขาวหรือตัวในอนาคตอ่ะมันจะมีช่องทางที่จะหาได้หลากหลายประมาณนี้นะครับมีในร้านตีบอสหรือมีในร้านต่างๆอะไรอย่างนี้มีในกิจกรรมเดินเรือมาให้ด้วยก็จะดีมากๆเลยครับผมเดี๋ยวไปดูกิจกรรมเดินเรือก็มีให้หนึ่งตัวนะครับผมเผื่อใครยังไม่เห็นนะครับผมนี่ตรงเรือหนวดขาวฝั่งทางขวานะครับห้าสิบก็คาดว่าจะได้ง่ายอยู่นะเพราะว่าสุ่มก็ได้แล้วนะครับผมสามสิบหกบวกกับเดินเรืออีกเล็กน้อยแล้วก็ในตรงตีบอสตรงตีบอสเนี่ยก็มีให้แลกอยู่คูมานะครับผมเหมือนว่าใครจะขาดแต่ถ้าถามว่ามันแพงไหมผมมองว่ามันแพงนะครับหนึ่งร้อยได้มาแค่คูมาตัวเดียวเรารอก่อนก็ได้ค่อยขึ้นสิบห้าดาวในสัปดาห์ที่สองก็ได้นะครับผม เรามีแพ็คแดงแพ็คส้มเศษอยู่นี่ว่าคิสโลเศษสองร้อยหรือจัดดีครับเฮ้ยคู่ซานพลเอกทั้งนั้น ต่อมาก็คุมมาครับผมเฮ้ยเหมือนจะไม่ยากนะทุกคนหรือมันฟุกวะครั้งสุดท้ายดิครั้งสุดท้ายโอ้โหพลเอกสามตัวสุดจัดครับ เกินไปจริงๆ ก็ สิบตัวผมหาได้จากภารกิจอีกสามเป็นสิบสามครับ เดินเรือหนึ่งเป็นสิบสี่ครับเฮ้ย เกือบอยู่นี่หว่าเป็นสิบห้าจากล็อกอินเฮ้ยได้อยู่นะผมว่าสิบห้าตัวก็สิบสี่ดาวแล้วนะทุกคนเพราะว่าดาวที่สิบห้ามันต้องใช้ห้าตัวเลยหรือผมจะอัพเป็นสิบสี่ดาวแล้วเอามาตีกับผู้เล่นก่อนมาก็เดี๋ยวยังไงจะขอตัวไปหาสิบห้าดาวเพิ่มนะครับผมเพราะว่าอยากทำแบบสิบห้าดาวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิบห้าดาวมันจะสามารถดึงพลังทั้งหมดของตัวละครตัวนั้นออกมาได้นะครับผมฮาคิสุดท้ายมันก็ถือว่าดีมากๆเลยเดี๋ยวผมจะขอตัวไปตีบอสหรือแลกของรางวัลอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ จะขอไปทำภารกิจตามหาคุมะอีก ห้า ตัวนะครับผมเพื่อที่จะมารีวิวในรูปแบบ สิบห้า ดาวให้ทุกคนดูเนาะส่วนมันกากหรือมันเก่งหรือมันโหดมันเกรียนมันอะไรยังไงก็ทุกคนก็น่าจะรู้น่าจะเคยสัมผัสกันแล้วแหละหรือไปดูรีวิวที่เป็นผมลงไว้ล่าสุดก็ได้นะครับผมแต่นั้นผมจะอิงมาจากเซิร์ฟเวียดนามส่วนเซิร์ฟ Epic นี้เดี๋ยวผมจะทำให้ในเร็วๆนี้นะครับผมคาดว่าน่าจะเสร็จภายในไม่เกิน สอง วันนี้นะครับทุกคนขอระยะเวลาแบบไปทำภารกิจแล้วก็หาของเพิ่มเติมหน่อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครที่ดูแล้วชอบใจเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปหรือมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับสำหรับทีมของคุมะเบื้องต้นผมแนะนำว่าให้เอาตัวของคุมะไปยืนไว้ข้างหลังนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีรับ damage บอลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบแรกให้ทีมเรานั้นแบบสามารถยืนได้นานขึ้นนะครับผมนี่เล่นกับทีมไหนก็ได้แนะนำให้เอาไปยืนแถวหลังนะครับก็จะดีมากๆเลยเนาะก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นประมาณนี้นะครับผมหรือใครอยากเอาไปลองยืนยังไงสาย damage ดีไหมสายเลือดดีไหมก็เดี๋ยวลองไป test เดี๋ยวลองไปสู้ให้ดูนะครับผมอย่าลืมคลิปหน้ามารับชมคุมะในรูปแบบ สิบห้า ดาวด้วยนะครับผมสวัสดีครับ